ดูจักรยานไฟฟ้าจัดทรงนะครับ ตัวนี้ลองใส่โช้คหนึ่งแปดศูนย์นะ เนี่ย โช้คหลังหนึ่งแปดศูนย์รถมันจะเตี้ยมากเลย นี่ครับ แต่สวยนะ นั่งสบายด้วยเตี้ยๆนี่ นี่ครับโช้คหนึ่งแปดศูนย์นะ ของเดิมเป็นสองสองศูนย์ ตัวนี้เตี้ยกว่าของเดิมสี่เซนนะครับนี่ จะได้ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ปิดได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ จักรยานไฟฟ้าจัดทรงนะครับ ชุดหน้า FJN ล้อหน้า FJN นะครับเนี่ย โช้ค ZX นะครับ จานหนึ่งหกศูนย์ ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง ขา CNC สวยๆนะครับ นี่ปั๊มบนเป็นปั๊มลอยนี่สวยๆแบบนี้เลย รถเป็นสีชมพูอมม่วงนะครับ ตัดกับสีขาวนะครับนี่ทรงพอดีสวยนะครับ ถ้าใครสนใจทักมาเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รวมส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ราคานี้ไม่มีเก็บค่าขนส่งเพิ่มนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ